รักกันทุกคู่ไม่ใช่หรอ
คู่ไหนรักกันมากที่สุดล่ะครับผม
แล้วเจนจะไปรู้ได้ไงคะแต่
อ๋อ
เจนก็รักของเจนอยู่ตลอดแหละค่ะ
บ้านแตก EP 1เดี๋ยวกูเองเอาไหม ทิ้งไม่ได้ทั้งอันเลย อ๋อเหรอไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสพี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง โอ้มีแท็กด้วยอ่ะ โหของกูเหลืออุ๊ย เนี่ยเหรอครับ คุณเจน
สวัสดีค่ะพี่เปา
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่เปา
สวัสดีครับไหนครับไม่เห็นตีกันเลย
ยังครับยัง
ค่ะนี่อันนี้กำลังจะเริ่มไฟที่สองค่ะเมื่อกี้เคลดี
ไม่เริ่มครับพี่เปา
ไฟแรกใครชนะครับ
ชนะไปแล้ว เคลดีชนะไปไฟหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ เคลดีเจอกับอะไรครับ
เจอกับเบบี้บีค่ะ
ว้าย ขอเชียร์เบบี้บีนะ
อะไรนะคะ
ขอเชียร์เบบี้บีนะ
ขอเชียร์เบบี้เอาแล้วไม่เชียร์เคลดีหรอคะ
ไม่ครับ
รอนี่แหละรอนี่แหละรอนี่แหละ
ทำไมอะคะ
ไม่ครับ ทำไมครับ
แต่วันนี้อเล็กน่ารักมากเลยนะคะไม่เชียร์อเล็กหน่อยหรอ
แล้วไงครับ
แต่ว่าวันนี้อเล็กอ้อนด้วยนะคะอเล็กหนุบหนิบด้วยนะคะวันเนี้ย
อ้อนเหมือนแมวใหม่ไม่รู้แต่ห่วงเหมือนหมาแน่นอนงับเต็งเขาว่า
<laughs>
เอา อะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เอาเปล่าขำไม่เฉยค่ะ
อ๋อครับ หวานเนาะ ช่วงเนี้ย เนาะ
ค่ะ
ครับ
นิดนึงค่ะ
ทำ ผมสงสัยอย่างหนึ่งครับเวลาทำข่าวอะครับ ทำไมข่าวอะไร
ค่ะ
KOD มันถึง เยอะกว่าชาวบ้านเขาอะครับผมไม่เข้าใจครับ
เพราะว่าอเล็กหล่อค่ะ
เอียงไหมครับอันนี้เอียงไหม
ไม่เอียงค่ะ
อ๋อทำ
แต่อเล็กหล่อค่ะเจนก็เลยอยากทำข่าวคนหล่อ
ไม่คุณเจนเขาบอกยืนเป็นกลางครับพี่เปาแต่
กลางค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นกลาง KOD
โอ้โห
มันกลาง KOD ตรงไหนอ่ะเจนก็บรรยายเป็นกลางเนี่ย
คุณเจนทำข่าวแบบโอ้โหพี่เปาตบเท้าอเล็กก่อนเพื่อนเลยตกลงนี่คือช่องอเล็กนิวหรือเกมมิ่งนิวครับเนี่ย
ค่ะเกมมิ่งนิวค่ะ
ฮะ เกมมิ่งนิวหรืออเล็กนิวครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เอียงค่ะแต่แค่เล็กเขามาขอกำลังใจค่ะก็เลยจุ๊บมั่วไปทีหนึ่ง
อ๋อจุ๊บว่าอย่างจุ๊บม่วงอย่างเงี้ยครับ
แบบงะ
ไว้ โอเค
พี่เปาครับผมมีผู้ชมทางบ้านขอคำคมครับพี่เปา
ครับ อ๋อครับ ขอผมว่าอะไรครับ
สักหนึ่งคำคมครับพี่เปา
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผู้ชมทางบ้านเหรอครับ
ใช่ครับ
ใครเนาะ รักแท้ที่เธอตามหามันมีหน้าตาแบบไหนกันนะแบบนั้นแบบนู้นหรือว่าแบบนี้ครับเนี่ย
อ๋อแบบนู้นค่ะหัวหมีนู่นค่ะ
โอ้ไม่ได้ถามเลยครับคำคมอยู่ครับ โอเคครับขอโทษครับ แนะนำว่าไปดู
ค่ะ
แล้วไฟกันยังครับเนี่ยรอเหรอ
เนี่ยค่ะเดี๋ยวรอนายกยิงพลุค่ะ
อ๋อ ยิงพลุ แข่งวิ่งเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คือไม่ได้แข่ง
แบบว่าให้สัญญาณ3 2 1ปุ้งแบบเนี้ยค่ะ
วิ่งแข่งเหรอครับ
หมายถึงว่าเนี่ยค่ะเขาไฟท์กันเนี่ยค่ะเขาไม่ได้วิ่งแข่งค่ะ
เอางี้พี่เข้าด้วยได้ไหมพี่มีคนเดียวเอาไหม1 ต่อ 40เอาไหม
อุ๊ยได้นะคะจริงๆจริงๆเจนก็อยากเข้าด้วยค่ะ
เข้าไปอยู่ฝั่งไหนครับคุณเจน
หนึ่ง หนึ่ง อ๋อเข้าไปอยู่ในใจอะไรค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อโอเค
เสีย
เอ้ยกลับเวสภา
ค่ะ
เสียไม่ได้ขออนุญาตอันนี้นะขออนุญาตเข้าร่วมวงด้วยนะ พร้อมลั่นครับ
เดี๋ยวพี่บอลลองไปถามเลยค่ะ
อะไรอยู่ไหนอะไรอยู่ไหน
เนี่ยค่ะอยู่ฝั่งนี้ค่ะหัวหมี ใส่หัวหมีค่ะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เดี๋ยวเขาจะไฟแล้วเขาจะไฟแล้วเขาจะไฟแล้ว
เขาเป็นอมตะมึงจะ
อ๋อ
เขาจะไฟแล้ว
ทำไงให้เขาตายอ่ะ
แต่เขาจะไฟเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้ค่ะ
เขาจะไฟแล้วเขาจะไฟแล้วสวัสดีครับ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 
พี่เปาสวัสดีครับ ไม้อะไรอ่ะอยากได้พี่เปาเดียวครับ
ไม้สกินเหรอ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ ทั้งหมดทำความเคารพพี่เปาสวัสดีครับ ไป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 
ไปไฟไฟไฟ
คอมพี่จีต้องคอม
โอ้ กูอายเขาชิบหายกูเจสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
มา มาให้กำลังใจหนูอ่ะ
สู้สู้ครับ
ขอบคุณ
สู้สู้นะลูกนะ
ไม่อะไรอ่ะ
เอาเลยลูก
สู้ๆนะคะลูกสาวคนเก่งของมามี
โอเค
เมื่อกี้หนูเก่งมากมามีดูหนูตาไม่กระพริบเลย
เดี๋ยวป้าดูไฟต่อเดี๋ยวป้าดูไฟต่อเดี๋ยวป้าดูไฟต่อ
จริงเหรอ ได้
จริง สุด
ไปหนูเป็น
ใช่ใช่
ยอด
กำลังใจละ
ใช่
ลูกมี
เดี๋ยว
โอเค
เก่งที่สุดเลย
รอดูหนูเลย
ตายห่าคนแรก
ฮะ
ครับเปล่าครับไม่มีอะไร
<laughs> ได้ยินทันนะคะไตหา
อ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรครับมันเลยไปทางเสียงครับโอเค
เราก็เถิบถอยหลังมาหน่อยค่ะพี่เปาเดี๋ยวเผื่อเขาวิ่งมา
ได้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 ตรงเนี้ยเนาะ
ค่ะตรงนี้ค่ะเดี๋ยว
วันนี้มีอีกกี่ไฟต์ยาวๆเลยไหมครับ
อ๋อหลายคู่อยู่นะคะถ้าจะคู่ที่เจอกับ
อือฮึ
KOD ก็ประมาณ4คู่ค่ะ
อ๋อหลายคู่อยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณเจนอเล็กอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ก็อันนี้คู่ที่สองละ ใช่ค่ะ
คุณเจนอเล็กโอยะฟินแลนด์
อ่ะ หมายถึงคู่ยังไงคะ
วิโรจน์แมนนี่อะไรอย่างงี้หมดเลยนะ
อ๋อ ค่ะก็น่าจะหลายคู่อยู่นะคะ
อ๋อแล้วคู่ไหนรักกันดีสุดเหรอครับผม
เขาก็รักกันทุกคู่ไม่ใช่หรอคะ
คู่ไหนรักกันมากที่สุดเหรอครับผม
แล้วเจนจะไปรู้ได้ไงคะแต่
อ๋อ
เจนก็รักของเจนอยู่ตลอดแหละค่ะ
บ้านแตก EP 1เดี๋ยวกูเองเอาไหมระหว่างคุณเจนกับคุณอเล็กพบกันครั้งแรกที่ไหนคะเอาไหมล่ะ
แต่เอาจริง เจนยังไม่เคยสัมผัสบ้านแตกเลย
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเดี๋ยวพี่เป็นพิธีกรให้
ได้ค่ะ
เอาป่ะพบกันครั้งแรกที่ไหนครับอะไรป่ะแต่ขอต้องจด
ใช่ใช่เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีคำถามให้เดี๋ยวเจนส่งให้
list คำถามให้หน่อย ขอหน่อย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  บ้านแตก EP 8อเล็ก กับคุณเจน เจอกันครั้งแรกที่ไหนครับ
<laughs> เจนว่าเจนวินร้อยแน่เลย
ใครบอกรักใคร เอาปะล่ะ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 เดี๋ยวพี่เป็นพิธีกรให้เอาได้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 
ได้ค่ะได้เลยเจนกำลังขาดพิธีกร
ได้กูเอง บ้านแตก EP 1พอดีผมว่าจะมาชวน KOD เล่น story ด้วยครับอยากวัดค่าพลังอะครับ ช่วงเนี้ย
อุ้ยเล่นที่ไหนคะ
เล่นที่ไหนก็ได้ครับจะลาดหรือที่สตาร์ก็ได้ครับ อยากวัดค่าพลังครับตอนนี้ห้องเครื่องมันแรงครับ กระสุนเต็มรังเพลิงเลยช่วงนี้ครับอยากปลดปล่อยพลังอยากถ่ายน้ำมันเครื่องเงี้ยครับ
อ๋อพี่เปาปวดห้องน้ำเหรอคะ
ฮะ
ก็พี่เปาบอกว่าห้องเครื่องมันแรงดูอึดอัด
ไม่ใช่ครับแบบว่าห้องเครื่องพี่แรงไงช่วงนี้พี่อยากปลดปล่อยพลังออกมาไงอยากวัดค่าพลังกับ KOD ครับเสียไม่ได้
อ๋อคือพี่เปาอยากตดเหรอ
ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่ครับ
ก็พี่เปาบอกอยากปวดปล่อยแปลว่าปวดตด
ไม่ใช่อยากแบบอยากวัดค่าพลังครับค่าพลังมันเยอะ
อ๋อวัดค่าพลัง
ใช่ครับคุณเจครับรบกวนส่งอันนี้ผมหน่อยนะส่งรายละเอียดเรียกคำถามผมหน่อยนะบ้านแตก EP 1อ่ะ
ได้ค่ะส่งในเมืองเลยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมอ่านเดี๋ยวผมพูดให้ฟัง ใครจีบใครคนแรกอุ้ยเอาแล้วพูดมาแล้ว โอ้ยแล้วจังหวะนี้ปืนสาดกันอยู่แล้ว
พี่เปาช่วยพากด้วยนะคะ
BBB ต้องออกเสียงไหมครับ
หน้าตรงมา
ออกเสียงค่ะ
BOD ไอ้ BBB ล้มเยอะกว่าครับตอนนี้
เจ๊ผมปล่อยลง
KOD เริ่มซ้ำไปแล้วครับโดนกดเหมือนกันครับ
โดนยิงนะปืนแก้หน่อย ปืนแก้หน่อย
ลุกขึ้นมาได้แล้วไม่น่าจะต้องแลกอาวุธนะฮะ
พี่เปาคุณเจนขึ้นมาสักหน่อยไหมครับพี่เปา
ได้ครับได้
ขึ้นมาสักหน่อยไหมครับเดี๋ยว
แก้ปืนหน่อยดึงศพด้วยดึงศพ
กลัวโดนลูกหลง
นี่นะฮะ ดูแล้วยัง
ล้มเยอะล้มเยอะ
โอ้โห
อ้วนปืนเขา
ค่ะสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เปาจากภาพรวมค่ะ
BBB ล้มเยอะช่วงนี้ฮะล้มเยอะเหมือนกันครับ มีการกักไฟทาง KOD ได้กักไฟ BBB ไปแล้วครับสักพักนึงครับต่างคนต่างกักตอนนี้แต่ก็ชุบกันอยู่แต่ดูเหมือนว่า KAD น่าจะได้เปรียบอยู่ครับเพราะว่าเขาเข้ามาทะลุได้หรือเปล่าเพราะว่าหลังของ KOD นั้นเยอะเหลือเกินครับคุณเจนครับ
ค่ะ
ล้อมล้อมหมดล้อมหมด
ส่วนทางด้านหลังบ้าน KOD นะคะก็พยายามกักศพของทางด้าน Baby B ไว้อะซึ่ง
ครับผม
Baby B ก็บอกว่าอุ้ยไม่ยอมบอกพยายามดันไปแล้วดันไปแล้วด้วยค่ะนั่นค่ะปืนค่ะดันเข้าไปถึงหลังไฟแล้วจะไปถึงหรือเปล่าทางด้านของยูนะนะคะทำการโคเพื่อนค่ะ
แต่ไฟ ทะลุหรือเปล่าฮะต้องเอาให้อยู่นะฮะ
แล้วยูนะบวกกับซูรูค่ะตอนนี้
แต่ไฟกลางดูเหมือน KOD ได้เปรียบนะ
ทางด้านฮันนี่สไนเปอร์ ใช่ค่ะทางด้านฮันนี่นะคะ sniper หยิบมีโรบินขึ้นมาชุบเลยค่ะตอนนี้แล้วฮันนี่โดนเก็บไปนะคะยูนะเก็บริวไปอีกคนนึงค่ะ
มึงภาคอะไรกัน
เป็นไงบ้างคะพี่เปาทางฝั่งไฟกลางค่ะ
ไฟกลาง KOD ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่คิดว่ายื้อได้อยู่ครับยังยื้อ KOD ยังยื้อ BBB ได้อยู่ครับ
แต่ก็ถือว่าทางด้านของ Baby B สามารถรีเพื่อนขึ้นมาได้เยอะเหมือนกันนะคะจากเมื่อกี้ที่ล้มไปตอนนี้เหมือนจะตื่นขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ
โอ้กลับมาขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ใช่ฮะแต่ว่าสังเกตดูดีๆครับคุณเจนครับต่างคนต่างรีเพื่อนมาได้หมดแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องศพนั้น3 BB ไม่ใช่ BBB นั้นยังเยอะอยู่ฮะ ยังไงครับคุณเจนครับรู้สึกว่าตอนนี้กักศพเบบี้บีเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เหมือนมันเยอะมากๆแล้วแต่ว่ายังมีแบบหลอมแหลมหลอมแหลมค่ะต้องดูว่าทางด้านเบบี้บีจะสามารถชุบเพื่อนขึ้นมาได้อีกหรือเปล่านะ
เรียบร้อยฮะ คุณเจนฮะ ครับ น่าจะเหลือเศษแล้วฮะจังหวะนี้จะเหลือแค่เศษแล้วน่าจะลุมปิดสกอร์ได้อย่างสวยงามครับและเป็นฝ่าย KOD นั้นชนะไปในไฟนี้ครับคุณเจนครับ
และหญิงคนสุดท้ายค่ะเป็นทางด้านของยินหยางหรือเปล่าไม่แน่ใจและยินหยางโดนเก็บไปเรียบร้อยค่ะสำหรับไฟนี้เป็นทางด้านของ
ครับผม ครับผม เรียบร้อยครับ
KOD เอาชนะไปอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับในไฟที่2ของคู่นี้ค่ะ
ครับผม สกอร์รวมกลายเป็นเท่าไหร่ฮะคุณเจนฮะ
2-0ค่ะตอนนี้
2-0นะเล่นกันกี่ win นะครับคุณเจน
3 win ค่ะพี่เปา
โอเคครับ และเป็นอย่างทาง 3BB ก็ได้แพ้ไปครับแพ้กับ TOT ไปนั่นเองครับคุณเจนครับ
พี่กูมีพันอันวะ
เอา
โอ้โห
แม่คุณเจนครับ
กิ่งมาเป็นไล่ตัวครับ
ทำไมกรอบมี
โมช่วยไป
ส่ง
3,000
เล่นดิโม
คำถามไปพี่เปาอ่านรู้
วะ
ช่วยไปเล่นดิ
เรื่องเปล่าคะไม่ไปรวมกัน หรือให้เจนส่งเป็น
เฮ้ยเลียสวยนะเฮ้ย
ฮัลโหลไบนัส
ดี
หลุดเฮ้ยโห
โอ้เฮีย
มันต้องให้เขาดึงมาว่ะ
เป็น 20,000ครับ
ID แป๊บนึงนะ ID ดูเนี่ย
คุณเจนฝากดึงได้ไหมครับ
2977 เฮีย 2977
พี่เปาจะดึงใครครับพี่
2977เป็นน้องในแก๊งคนหนึ่งครับมาดูให้เฉยได้ไหม
2977
คอยรบกวนหน่อย
เดี๋ยวลองถามนายกให้นะครับ
ได้ครับได้เขาถามนายกก่อนนะเขาถามนายกก่อนนะ
เดี๋ยวครับ
ครับ
อเล็กพี่เปาจะให้ดึงคนอเล็ก
น้องไม่สนหรอก
ไม่สนนะคะ
ไอเดียอะไรนะครับพี่เปา
ไม่สน สองสักครู่นะครับ ฮัลโหลมานะ ID อะไรนะ ID อะไรนะ2977ป่ะ 2 2อะไร2อะไร
ฮัลโหลเฮีย อะไรนะ
ID อะไร
ID 2977เฮีย297
2977โอเค2977ครับขอบคุณครับ
บีบีมพี่เปาจะให้ดึงคน2977
แล้วจังหวะนี้เราใครถึง3 win ก่อนชนะนะคุณเจนครับ
ใช่ค่ะถึง3 win ก่อนก็จะได้
2977นะครับพี่เปา
ครับผมขอบคุณ
เก็บแต้มไปค่ะ
โอเคครับกำลัง
ครับ พอเก็บแต้มแล้วไงต่อครับ
มาแล้ว
ค่ะก็จะวนเจอกันหมดเลยค่ะแล้วก็นับ
ครับเฮีย
โอ้โห
เป็นแบบว่าแต้มรวมค่ะว่าใครสามารถทำแต้มได้มากที่สุด
นี่คือไฟตรงนะไฟตรง 40-40 หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น25 vs 25ค่ะ
นี่คือเลือกมือดีจากของแต่ละแก๊งมาเลยใช่ไหมครับคือ 25 25 ไฟตรง
ใช่ค่ะแต่ละคนก็ต้องคัดเลือกคนฝีมือดีของแก๊งตัวเองมานั่นเองค่ะ
ครับผม เดี๋ยวว่า
สำหรับตอนนี้ก็ทั้งสองฝ่ายก็กำลังเซตของกันใช่ค่ะแล้วก็สลับฝั่งด้วยในแต่ละไฟท์เพื่อความเสมอภาคค่ะแล้วก็รอสัญญาณจากทางด้านของกรรมการกลางค่ะเมื่อจุดพลุแล้วก็
มีการย้ายฝั่งครับ ใช่ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ และรถไฟขบวนนี้ก็รอสัญญาณขบวนสุดท้าย
กิ้งก้องกิ้งก้อง
ได้ออกจากชานชาลาเป็นสัญญาณบอกว่ารถไฟดวงนี้ได้จากไปอย่างสมบูรณ์ครับ
ฮะ
เปล่าครับไม่เป็นไร
<laughs>
ก็กับผมหลุดไปหน่อย
แล้วสัญญาณมาแล้วค่ะสำหรับในไฟท์ที่ 2ค่ะ
ครับผม สัญญาณมาแล้วแล้วจังหวะนี้เราวิ่งเข้าใส่กันพอไฟกันลั่นเลยโอ้โหกูตัดไปหมดแล้วตีกันไฟกลางแล้วเตะแรกเป็นแรกแล้วตายเป็นตายจังหวะนี้แล้วซ้ำเอาเจ๊กอดหรือเปล่านะครับซ้ำเอาแต่ไม่ใช่เจ๊กอดออกไปแล้วอะซ้ำเอาปืนยังคุมได้อยู่อะไฟกลางเป็นจังหวะที่
ปืนซ้าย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 
KOD เข้ามาแล้วดูจะเยอะแยะกว่าหรือเปล่ากันแต่ต่างคนต่างแลกแล้วมันเป็นยังไงไฟแรกตรงกลางรู้สึกว่า KOD จะได้เปรียบต่างคนต่างกักแต่ว่า มีการรีขึ้นหมดแล้วคุณเจนครับ
ฟังกูกักศพบ้านเขา
ทางด้านของพี่โจค่ะมีการบอกนะคะว่า
ย้ายครับย้ายครับย้ายฮะ
ย้ายบ้านค่ะ
ครับผม
บ้านเขานะคะซึ่งทางด้านเบบี้ตอนนี้ล่วงไปเยอะมากๆค่ะ
เล่นเลยเล่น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 มึงเล่นเลยมึงเล่น
เลยนะคะเพราะไม่งั้นอาจจะเสียเปรียบทางด้านของ KOD ได้ค่ะ
ครับผม
ซึ่งทางด้านของเบบี้บีนี่ดันไปค่อนข้างลึกเหมือนกันไปถึงหลังบ้านของ KOD
ดันไปลึกเหมือนกัน
เปลี่ยนบ้านค่ะ
ใช่ครับมีการย้ายบ้านกลับมาแต่ว่าดูเหมือนผมรู้สึกว่าทาง KOD น่าจะได้เปรียบนะครับคุณเจนครับ เพราะว่าทางกลับโซนทางฝั่งขวาได้เยอะเหมือนกันนะแต่ครับแต่ที่ศพของตัว KOD ยังไม่เยอะเท่าไหร่เลยครับ คุณเจนครับ
เล่นนะเล่นนะพี่ออก
คุณเจนครับครับผม
สวยเลยนะคะทางด้านของเจคอตนะคะเก็บไปได้
ล้มทำไป
ล้ม
ใช่ครับ ผมว่าไฟนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นในส่วนของเราต้องลุ้นว่า 3BB นั้นจะขึ้นมาอีกหรือเปล่าครับ อินเทอร์เน็ตจะล่มอีกหรือเปล่าครับ
พี่เปาเพราะตอนนี้
ครับผม
มาพี่บูไว้ใจผมเซียนมุมนะพี่
ได้มีการถูกช่วยเหลือมาบ้างแล้วค่ะตอนนี้ทางไฟกลางเบบี้บีก็ยืนอยู่ค่อนข้าง
ยืนอยู่เยอะเหมือนกันยังไม่ได้บางตายังหนาตาอยู่เลยนะครับอินเทอร์เน็ตยังคงแข็งแรงอยู่ครับวิ่งอยู่ที่50 หรือ1%แล้วอีโมต่อหน้าเลยตรงนี้ตายไปแล้วรีบเอามาชุบเพื่ออย่าหวงคิวสวยก็โดนปิดตัวชุบไปเรียบร้อย
เก็บไปแล้วสอง
โอ้โหหัวกูไอ้สัตว์ โอ้ครับผม เก็บไปสองแล้วปิดตัวชุบอีกอย่างตึงก็ตึงเหมือนหนังยางเปีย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 
แต่ทางด้านของเบบี้บีนะคะเก็บไปได้อีกค่ะ
ครับผม เราดูตัวนี้เอาอยู่หรือเปล่าเขาจะชุบเพื่อจะชุบล้ำออกมาแล้วถ้าเก็บได้อยู่นี่คือ เทพเลยนะอุ้ย
มาเดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
KOD
เรียบร้อยฮะจบแล้วฮะตอนนี้ฮะรู้สึกว่า KOD ตัวนี้น่าจะได้เปรียบคุณเจนครับได้เปรียบค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ
ไหวแล้วไหวแล้ว
ไหวไหวไหวมึงไหวมึงไหวมึงไหวไม่ใช่ครับคุณเจนขอโทษครับ ครับผมเปลี่ยนมีดแล้วครับตอนนี้เริ่มเปลี่ยนมีดเปลี่ยนตัวชุบแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับเริ่มบางแล้วครับจะไม่ใช้มาเล่นมีดแล้วครับขอโทษครับพอดีผมอินไปหน่อย ไปเลยปั๊บไปเลยครับไปเลยครับ แม่คุณเจนครับเป็นยังไงคุณเจนครับคุณเจนครับยังอยู่ไหมครับสัญญาณภาพคาถา
นี่เจนกำลังดูอยู่ค่ะเนี่ย
ภาพรวมก็คือตอนนี้ก็เป็น KOD ที่กลับมา ผมว่าน่าจะปิดร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้ฮะ
ใช่ค่ะแล้วทางด้านอเล็กนะคะกำลังจะปิดเบบี้บีคนสุดท้ายค่ะตรงนั้นเราเก็บไปแล้ว
โอ้โหเป็นไงฮะอะไรฮะเก่งไหมฮะโอ้โห ตีทีหมีหักเลยฮะไอ้หมีหลุดเลยฮะหัวหมวกหมีอะครับผม แม่
เป็นหน้ากากหมี
อ๋อหน้ากากหมีนะครับโอเคผมเห็นหมีอเล็กแล้วครับผมนะครับเห็นหมีฮะเห็นหมีไงครับผมคุณเจนก็
อ๋อเห็นหมี
ใช่ครับสรุปก็คือ KOD เป็นฝ่ายชนะ3BB ไปครับในสกอร์ที่3-0ครับคุณเจนครับ
สุดยอดมากเลย
ครับผม
ทางด้านคนพากย์ก็สุดยอดเช่นเดียวกันนะคะเนี่ย
ครับผมคุณเจนครับ ผมเองเข้ามา
ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติมากๆเลยค่ะมาพากย์คู่กันนะคะ
ครับผม
กับทางด้านของพี่เปา
ใช่ครับ
I have CPU นั่นเองค่ะ
ครับผม
สำหรับ
พี่เปาผมรู้แล้วทำไมถึงเล่นเก่งครับ
ค่ะ
เป็นไงครับ
KOD
เป็นไง
เพราะว่าใช้ I have CPU อะผมว่านะ
โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้วครับผม
จริงๆครับ
ขึ้นรถบัสกลับเลยครับตีเสร็จก็ตีรถขึ้นรถบัสกลับเลยไม่เอาอะไรเลยครับ <laughs> ขี่กันขึ้นรถบัสกลับเลยแล้วคุณเจนทำข่าวต่ออยู่มาดูจะจบหรือพอแค่นี้ครับหรือว่ายังไงคุณเจนครับ
เดี๋ยวก็ตามไปดูอีกค่ะเขาไปที่ไหนกันพี่เปาไปดูไหมคะได้ขึ้นรถไปกับเขาเลยค่ะ
ยังไงก็ได้ครับและขบวนและรถไฟขบวนนี้กำลังจะออกจาก
ยาวๆเลยครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาจะอยู่ก่อนเขาจะย้ายกันมานี่ใช่ไหมคะ
เขาจะย้ายกันมาตรงนี้ครับแล้วตอนนี้3BB กับ KOD ก็ fight จบเรียบร้อยครับสกอร์ชนะไทย3-0ครับ fight ต่อ
3-0อะ
3-0ไม่รู้ฮะน่าจะแข่งกันหรือเปล่าครับ เรื่องการขับรถชนกันนี่แหละครับผมแต่ว่าคู่ต่อไปจะเป็นคู่อะไรครับคุณเจนครับ
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะเดี๋ยว
ครับผมต้องรอเขาประกาศอีกทีนึงแต่ว่าเมื่อกี้นี้ผมเห็นข่าวในเมืองแวบๆว่ามีการประกาศตรงกลางจอเรียบร้อยแล้วครับ ว่าจะเป็นคู่อะไรสักอย่างนึงครับผมอ่านไม่ทันครับ
เหมือน
The Ripper ฮะ TRP ครับ The Ripper vs Sir ฮะ